ซึ่งยื่นฟ้องบริษัทอสมทจำกัดมหาชนให้ชำระเงินค่าโฆษณาเกินส่วนแบ่งตามเวลาที่ตกลงกันไว้สัดส่วน 50 ต่อ 50 และไม่ได้ส่วนลดเป็นการร้อยละ 30% ตามข้อสัญญา
นามีรูไม่รู้ปู มีรูงู อยู่เต็มรูนา ลองแย่ดู ในรูปู ดันเจองู
เงินกว่า 55 ล้านบาท
ในรูปูนะ
และคิดดอกเบี้ยร้อยละ 75 ต่อปี
ไอ้ยายาอุบายบอ
ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาว่าบริษัทอสมทไม่ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณา 55 ล้านคืนให้กับบริษัทไร่ส้มจำกัดเพราะปรากฏข้อเท็จจริงว่า
ไอ้ ไอ้ไอ้
บริษัทไร่ส้มไม่เคยทำหนังสือขอส่วนลดค่าโฆษณาจากอสมทแต่อย่างใด
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
เคยทำเพียงแค่ครั้งเดียว
นายไม่รู้นายไม่รู้ในรูปูทำไมถึงไม่รู
2543 ส่วนการที่อสม้ทฉายโฆษณาเกินเวลานั้นถือว่าบริษัทไร่ส้มไม่ได้รับผลกระทบเพราะอสมทใช้เวลาของทางช่องเองและที่ผ่านมามีการโฆษณาเกินเวลามาโดยตลอด และบริษัทก็ไม่ได้ทำหนังสือขอส่วนลดให้ถูกต้อง ดังนั้นการที่บริษัทไร่ส้มได้ชำระค่าโฆษณาเมื่อปี
นายมีรู มีรูปู
2549 ตามที่อสมทได้เรียกเก็บ
มีรูงู
โดยไม่ได้รับส่วนลดส่วนแบ่ง
อยู่เต็มรูนา
30% ถือว่าถูกต้องแล้ว
ลองแย่ดูในรูปู
พิพากษาว่าให้ยกฟ้องคดี
ดันเจองู
อสมท
ในรูปูนะไอ้ไอ้
ไม่ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณา 55 ล้าน ให้กับบริษัทไร่ส้มจำกัด
นามีรู
ผลการตัดสินคดีเป็นข้อยุติหลังจากต่อสู้คดีกันมายาวนาน
มีรูงู มีรูงูอยู่เต็มรูนาลองแย่ดู
แต่
ในรูปู
ที่ผมเรียนว่าเนื่องจากเป็น
ดันเจองูในรูปูนะไอ้ไอ้อุบายบอ
ขอให้ ส่วนลดตามนั้นครับ